เเออข่าแบีก็ค่นน้ะือว่าเจ้ากระเกีงเติบไรเนาะเอาไม้ชำนี่ตัวริได้อ่าทานชิปสองเออชําแข็งชําคานี่แล้วเออมันใหญ่กว่านี้อีกก็มีแต่ตัดกลุ่มตัดนี่มันเละโดยง่ายนะบ่เกียงก็จะพอเนาะต้องใช้ไม้อะดิเออมันออกนอเนาะแล้วเจ้าเฮ็ดเอาเองด้วยให้มันแน่นเอื่อยเด้อโดยเพราะว่าถ้าไม้เขาฆ่าไม้เขาเออหูยเออหูเอื่อยเฮ็ดอยู่เอื่อยสิเฮ็ดอยู่ดอกอันนี่ฮะนี่ก็แบบนี้แหละแต่ กาบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบอร์สุขสุขลนเนาะมืัอนี้ก็อยู่กับสวัสตะวันบ่าวลาบอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยมืัอนี้เนาะบ่าวตะวันใครเดินทางมาอ่าแม่น้องจิมมี่จะมั่มอีกแล้วพี่น้องกับมีของมาฝากมาตอนเป็นเครื่องเก่าพี่น้องเนาะกัคือว่ามืัอนี้บ่าวตะวันใครซื้อเครื่องมือทรรมาหากินใหม่เพิ่นพี่น้องเอ๋ยก็บซื้ออุปกรณ์เนาะตัดไม้ตัดฟืนให้เพิ่นเฮ็ดทานนนั่แหละพี่น้องเนาะกับ่าวไมมีอย่างนี้มันนี้เนาะบ่าวตะวันซื้ออันนี้มาให้พี่น้องเอ๋ย เป็นมีดอนะิโต้เนาะพี่อิโต้หนึ่งอันพี่น้องอ่าแล้วก็เป็นเลื่อยเลื่อยมือเนาะเลื่อยมือพี่น้องเอ้หนึ่งอันเนะาะจะเดี๋ยวจะให้แม่น้องจิมมี่เป็นสาธิตวิธีใช้ให้เบิกเนาะไปพี่น้องกลับไปหาเพิ่์ดน้ำกันเนาะมืัอนี้ก็ขี่รถจักรมาหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์อะไรพี่น้องเอ้มากับบ่าวเวียงสแนลคือเก่าเนานะมากันสองคนมืัอนี้ กะฮ้อนห่อนอากาศกะฮ้อนแห้งแน่พี่น้องเอ้กเลยเอาไอ <Sandy S 1> ้ไอ้มุ้งมานำเนาะมื้อนี้อ่าเฮ็ดคือโจรนี่แหละพี่น้องเอ้เนาะหน้าตาคือโจรแต่ใจดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะนี่ใส่โบคือโจรเนาะโอ้ยเวลาขายทานแล้วเวอด้อวนี่เอามาเอะไรคอยมากรได้เจ้าเอาปลาก็ได้บ่ล่ะใส่เนาะเอ้ยเพิ่นนี่เนาะ ยังอยู่เนาะสบายดีอ่ามาติขายธาตุเอาไปขายทั้งใดเอลยอือบัดบ่ได้สอบเท่ายโอ้ยได้สอบสอบไปพันว่าหมายชื่อื่อซอยอยู่บัดเลยพี่น้องเอ้เนาะหมายชื่อชื่อทานุซอยเพิ่นอยู่บัดเลยพี่น้องเอ้โดยเออแต่อยู่เพื่อนฟูเดียวก็เหมือนกันเล็กน้อยไปใช้มดเล็กน้อยนะ Mười cong băng kêu lụa lôi đôi đôi. Oi, doi, doi. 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 Mhm. Life, hoặc, hoặc, จะเห็นว่าจะได้เลื่อยมือเนาะเขาก็ซื้อเลื่อยมือใหม่เป็นมือเดี่ยวเลยมือนี้ก็ซื้อเลื่อยจะเคยใส่ยีบกุ้ยโดยเคยใส่อยุของคนยืมของคนเนาจะเป็นของพี่ยาวเาแหละโดยงามเลยเนาะงามบ่งามแลวใหม่เลยเข่าและเคยฝนอยู่เวลามันบวกเข่าก็เคยเห็นเป็นบีบูเขียวเลยนะ บ้แล้วบริเป็นกระฮาเพิ่นก็ได้อ๋อหาเพิ่นก็ได้เนาะนี่ก็เป็นผ้าอีโต้พี่น้องเลยมาเห็นจักซากันเนาะคือว่าเห็นว่าผ้าเพิ่นจีนมิมจับบันแล้ววะ่าอบเอ่าเออยาวเพิ่นเลยั่งะวัตถุวัมีดอีโต้มาให้อีกมือนี้ของแท้เด้พี่น้องผมจิตอ๋อลืมลืมเล็กสีเล็สีหรือว่าตะุใบพลดเกรือยอะไรพี่น้องเนาะที่ไม่เพิ่นคือกันมือนี้คืออล้วะแมน มัเป็นงามเนาะผ่านกับเขาแท้ได้แบบนี้เลยผ่าแท้ได้ผ่าโดยโดยผ่าบันนอกนั้นนี่เขาแล้วนี่ผ่าในเมืองพ่อยเขาแล้วแบบนี้ทังนี้่อยเป็นไปเบืองคนหนองลูกีิดตัวดงของดันอันนั้นแหละพ่นแถวเนาะแต่มีอันนี้ก็เป็นเกลือเลยนะโดยโดยโดยขมขื่อแต่ละอ่ามีหมักถั่วพักยาวไม่เอื่อยเป็นตำน้ำน้องเลย เดยมีพักอันนี้พ่อเป็นสั่งซื้อเนาะกราบุหัวเพิ่อไปใส่ยางดอกกระเื้อมาใส่ออกมันใส่อันปนปุกเน้องมี่มาแตงเออเบาพมี่เดีน้องเบาพมีปลุกพนทันซื้อมาคนกินกับกระเจ็บเนาะนี่เดยมีมากแตงพ่อมพี่น้าเออยเนาะมาเอลยเป็นตำเนองมีเกลือมีน้ำตาลด้อยู่นี่นะทุกิึงทุกอย่างหลายิซงหลายอย่างดูดวยดูดวยน้ำตาลหนึ่งโลพี่น้าเออย์นี่เกลือ ลายตรงอยู่ที่ใหม่เพิ่นเนาะอันนี้ก็เป็นอันเล็กหัแกวเลื่อยหะแหละพี่น้องเนาะอ่าคหัวเพิ่นหัวเปิงกันหชายนิ่นหละหัวป็นส่หาเพิ่นได้เนาะหากันอายนี่แหละอ่อืมอ่อนละเทาาขายทานได้คนเท่ายมือนีิโอ้ยก็คือว่าหะเละก็ใส่นี่แต่เข่าแต่ตอนนั้นอ่ะด้ตอนผูกน้องบนมหาเนาะเป็นหนีเพิ่น ได้สอบสามชิบว่าตรสอบหมอสอบเสาป้ายเสาสองเสาสามมันลงเสาสองพันลงหลายโดยจะสามพันเออเพราะว่าเพิ่นเอามืดได้เฮือนหลังเดียวออ๋เพิ่นเมาเลยโดยก็เลยให้เพิ่นซะเออเพิ่นต่อแล้วก็ได้ไอ้เผาเครื่องจ้าเออลูกลูกเผาเครื่องจะไปขายทานบ่โดยจิมมี่และผูกใหญ่หันไปเก็บเล็กจักชำใดพวกจักกระชากได้ชำใดโดยไปชงมือนีเด้แต่หมู่บ้านพวกผู้ใหญ่เน่ยย่างังินพอดีกายยังได้ย่างอยู่เด้ เขายิังจะริมเอาเวียดฮันโดยโลละสองพันโดยเอาเก็บมาไว้บ่โดยเก็บมาไว้โดยอโทอุปติษฐ์วสันเออเคือรังนันโทหาเวียดฮันมักซื้อเล็กฮันโดยกัญาและมือุณามือไุณัยออื่นพืชเพราะและอันนี้แห้งเด้อยู่เทิงเต็มกระตุกนั่นอันนั้นกระป่นอันนั้นกรได้คางนกระป่นมือหนาต่ำกระทนะตายเดิโดยทำเจ้าคางใช้น้ำลายไายน้ำยังติด่ายซ้ำเปลี่ยนนามโอ้ยดีใจดิเนาะเลยไหลก็มีดีใจบ่างโดย ขอบใจก็ม şey ีหมดเลยเนี่ขอบขอบใจเพิ่นแน่ส so ่ะดีใจแล้วเลยคนดีใจ่น่เน้อดีใจชุกขอบคุณก็บบุญเพิ่นเนาะอย่งไดขอบคุณขอบอันนั้นเพิ่นอย่งไดก็ได้เพิ่นอยู่ดีมีแหงอันเอื้อยเย้านั่นแหละอย่งไดก็ได้โอ้ทุกชิงทุกอย่างเพิ่นเนาะ หลายมื <ifting> <giving> ้อ3มื้อเดืยนติดจังได๋กัน3มื้อ4มื้อแล้วบ่นําาน้องนอพามีเอามาให้ก็แม่นเพิ่นเด้เอ้ยโดยทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมัน3มือ4มือเดือนติดแล้บ่โดยโดยโดยใจโพวิทพวงพ่เบิ่งคุณจคุยเนาะ่นใจดียาวนใจดีพี่น้องเอ้ยเนาะเอื้อยเจ้านี่ก็โชคดีมาเรียนติดเลย ไปเฮ็ดบุญวัดอะไรเอื้อยบอกน้องเลยว่าขอให้เพิ่อนดีแข่งจิงไดกันให้เพิ่นสุขภาพแข็งแร้งลอยปีพันปีเนาะเอ้ยเพิ่อนเนี่ยคือว่าอัจฉรานะจิงไดคือว่าเพิ่นเพื่นยทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่บุคคาบ่มีก็ได้จิงไดก็ได้ของอยู่ของกินเนาะผ้ากอตาดยังก็ได้ทางไปจัดอาวุเรียนติดเพิ่นโชคดีนะเอ้ยเนาะในเรื่องมันอยู่ลอยปีพันปีเออให้เพิ่นปรารถนาสิ่งใดการงานยังก็ได้ขอให้เราไม่ลุยไผ่มากกว่านี้ ได้กันเลยคนลำบุญรวยกัวเก่าเนาะพนลำบุญรวยกัวเก่าเนาะเออทุกสิ่งทุกอย่างผลเห็ดนเอื่อยผูกคนถูกคนยากนั่นแหละเอื่อยเยานั่นแหละังไดกันเลยตอนนี้แข็งแห้งคือทั้งเอื่อยนี่ไปไปยุดไม่ได้เผาพอนหม้อช่วงนี้ทานอยากไปคนไม้มือเบไปแลบเบื้องบื้อก็ไปมื้อื่นวันนี้พักผ่อนครับผมโดยหรือว่า ยาผ่นสางกลัวมาว่าหาจใักปอนใช่ไห่าวลัลจาแี้ลงวัดแน่มาพึ่งจอนการค่อยไปพึ่นวยไปลงวัดปอนไปชงพระอัน่น้องไปาวไปชงพระเนาะไปอะไรแล้วเออยกระไรเลยมาตะวันก็ชี้ได้ไปทื่กันเนาะ 14โอคือกันเนาะา14เฮาไปส่ง14นี่ก็โอ้ยไปแล้วงวัดงวาทุกดยากก็ได้จังได๋ก็ได้สาธุเพิ่นจังได๋ก็เพิ่นมาใจดีใจเพชรพะวง้เอื้อยอเอื้อยใหญู่้ใดดีครับบ่เบิ่งมาแยงสาธุเด้อจังได๋ก็ได้ให้เพิ่นฮูเืองนับไปต่อไปแม่นกวนีอีกก็มา3:00น4 0เรียนติดเนาะทางทีมงานเฮากคุณน้องิมี่ิมาเนาะทาง้เพิ่นมื้อนี้ก็บ่พ่อเด็กๆมื้อนี้พ่อแต่แม่เนาะ เอากาทังเอื้อยพันกระย่มาอีกเนาะอ่าถาวาเงินทีเพ่นชงมา่าให้เหลือจากชื่อชื่อของเหลือจากใสน้ำมวกน้ำมันของซุมเพาแล้วเนาะพ่นกระให้แบ่งปันให้เอื้อยเนาะอ่าเหลือจำได้ให้จำนั่นพ่นว่าก็เหลืออยู่ว่าให้พ่นอยู่สี่แสนกีบเลยยาวเด้ดอเนาะให้เพ่นได้ประทาบุญทำทานเนาะอ่าเลยครับเอาอบุกรักใจพันเองอ่า ๋อขบขบใจอีกแล้นึงเนาะนอกจากชื่อเครื่องชื่อของมาให้ลายแล้วเป็นอะก็ได้อีกเป็นอะไรก็ได้บึงนองบึงนึงคนยากก็ได้ใค้จำนึงเจ้าลำเจ้ารวยเ้อกลัวเก่าเสื่อให้บุคค่ำนีก็คืนกับเจ่าันเถาเลยเถาเออยังไดก็ได้มาบึงมางแห่งบุคคาคนถูกคนยากยังไดก็ได้ได้ย้อนชอนทันเจ้าชิทิงทุกอย่างจักเลยจักผ่าจักอีนั่งทุกชิงทุกอย่างกรบุคคลมัามีปัญญาแล้วจะซื้อเองแบบนี้ ทุกจริงทุกอย่างแบบนี้ยังไงก็ได้ผูกน้องบูงเลยนาะเปมมายืมให้ดปมายืมไปล้ำไปเลยล้ะบอสไปยามรักษาเก็บเนี่ยดีเลยเนาะอต่จัคุณพนเดอร์จังไดก็ได้ผูกขาดบ่มียังแลตอบแทนจริงซี่และอวยพอในเพิ่อนี่แหละเพิ่นหุ่ม โผโถจังไดก็ได้หวยเจ็บหายไข่เนาะคันเจ็บหวไข่ให้ให้เซาเนาะเอ้ยเนาะให้ได้เพิ่นก็ได้คไข่บ่ให้มีเด้อมีติงดีๆเข้ามาในชีวิตเจ้าเอ้ยเอ้ยจังไดมาเบิ่งแยงนอกนี่เฮ็ดทุกยากคือตายจ้เห็นแบบนี้แหละชีวิตผู้ขาก็ได้ ถูกพกน้องคือกันสองคนให้ยดีไม่ให้ชุกชุกนะปีใหม่นี่ก็ให้ลำไ้ปีเก่าคถูกให้ลำาส้กนเลยเอาเนาะให้มีโชคกกระลาบันได้ค่าถูกไปใช้มาใช้ก็ให้ปลอดปลอดภัยน้องนุ่งก็ได้อย่งไดก็ได้ค้ะถูกน้องเอ้ยก็จะขามัูนี้ก็ย่ยั่นเป็นหลังปีใหม่ไปแล้วถูกคือกั้นปีใหม่สงไข่ปีเก่าปรอเยาว์ก็ได้ ຕະຂໍຍເພິ່ນລຳພຸລວຍກວ່ານີ້ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ລາວຮົຮົຮານນດແຖວ້ແາาນາດາຂດນຈาາດິພມດວ່າຮົຮົາຈດນນາລນພນາາະນນີດພິນຮາຮດພ່ບກບີຄ บึงเถิดเดือนช่องเดือนปีนาปีหื้อจะนะกรบเบู้บัดเพิ่นเฮ็ดคือปั๊บนดเพิ่นหนาฉันสั่นนะเพิ่นมีโครงการอย่างเงี้ยคือว่าเพิ่นมาเฮ็ดมือใดก็ได้เนาะโดยคิดนั่นแหละเนาะคิดทุกสิ่งทุกอย่างเออเฮาถูกเฮาคิดไว้ออาก็ะย่าเอออเื้อยก็สมมุติว่าให้เจ้าไปถามเพิ่นเด้ะไรอยู่บ่างไปถามเพิ่นว่าจะเจาะนั่นเจาะในนี่หรือว่าเพิ่นมีโครงการอย่างที่เฮ็ดไว้ไว้หนิบอว่าบ่ได้เฮ็ดกับ่ได้ไว้ดอกว่าอือาร์ปีพเแล้วอ๋อเฮาเดนนี่นะนี่คุณนี่จ้าของเพิ่นปั๊มน้ำมันอัน ตอทอได้ด้ปั๊มน้ำมันจะขอบินตัวนี้ฮะผนดินนหลายเนาะโดยอเหมืนบเลยปากตามนอัลกิเบรนหลายไร่อย่ี่นเลยแต่บริยด็นยิ่งดองว่าพว่าจะเห็นนั้นเห็นนี้นะคันว่านั้น่นต้องบอกอยู่แล้วคันว่าหู้จักรพิ่นอยากให้ทเพิ่นี่ว่าจะได้โดยอยู่จักปีแต่มีโครงการยังบ่เพราว่าจะพุดนาำพุดในวันนี้น่าคันเห็น่นกระทำมาเน้อโดยโดยเนาะเพอยากได้คำตอบ อันอัใช่ไปเห็นนะฮะเบิงดูนี่สาธิตให้เบิงในฮะเรื่อยนี่เออเออนั่นบ่ไปตัดไม้ตัดอย่างให้เบิ่งในวิถีชีวิตเจ้าแต่ด้มือเห็ดอย่างไงเนาะเห็ดแต่พี่น้องเราเบิ่งว่าเป็นเห็ดตัดนี่ยเลยแนวไหนแต่ไดมือพี่น้องเอ้ยหน้องเห็ดข้าตัวคักเอามาล้าเลยเอลยดดนี่มาเห็ดเลยตัดเลยสชว์โอกาสตัดมาเห็ดเฉาเฮือนเจ้าเลยถูกนี่แบบนี้เลยเห็ดเลยเลยอะไรก็อันนี้ขาวบ่เอ้ยโดยเอามาจะใช้แต่นี่อันนี้โอ้นั่นได้น้องบุญบรรณามาช่วยเรือเมื่อกี้นี่เด้ สาบุนมานาบอกอ๋อเพิ่งบอกครับน้องอยู่เมื่อวานเราเพิ่นงดเข้ามาเนาะอันนั้นแหละเพิ่นนี่แหละแล้วก็ปลากระป๋องในหาซิบเนาะโดยหาซิบปองแล้วก็เข่าเปานึงเข่าหลายชอบเลยที่สันนี่เนาะโดยกับพวกน้องได้เข่าพวกน้องก็ชอบนึงเข่าน้องพมี่เนาะโดยโดยบ่บ่มีเพิ่นนั่นอ๋อมีแต่น้องอะไรเข่าน้องเ้านึงดีองสอบเนาะโด้วยว้าวทำสิกินวันนี้เนาะอันเดียสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เพื่อเพินตัดไม้เนาะเป็น PTC เป็นเทนรตนเมอร์เป็นตัดไม้เห็ดทานพี่น้องเออแบบนี้เลยแบบนี้ก็ตัดตัดและแบบนี้แบบนี้ก็เอาบอกเลยเอาไปชำนี่เลยชำนี่เลยเอาเอามีโตพันเอาได้ชำนี่เนาะปากำพ้าใบม้พี่น้องเออเนี่ยไปปลากันกับลูกหันโอ้ป่า่นเข่าคักบ่เปลี่ยงเนาะเข่าคักึนี่ผาเนี่ป้าด้โดยคือปลาใบไม้เพื่อนพี่น้องเอ คัเดะเห็นแล้วว่าหันแบบนี้คะแนนกับมวยแล้วนี่เขาเขาจะตัดเปลนแปลงเลยก็ได้เพื่อ้ยบ่ได้บบปันได้ได้ผลหายยันผลหายเลยโอ้โหโบได้ได้ต้องไปเอาไก่ไก่พุ่นเอาไก่ไก่บ่เออเออเออนี่เดะหันมันก็เข้าหันเออเข้าแบบนี้ก็แค่นี้เราือว่าเจ้ากระเกีงเติบไรเนาะเอาไม้จำนี่ตัวชิได้อ่าทานชิบสองเออชำแข่งชำคาเนี่ยแล้วเออมันใหญ่กว่านี้อีกก็มี่ตัดกลุ่มตัดนี่เราเนาะโดยง่ายนะบอียงก็จะพอเนาะ ต้องใช้ไม้อเออมันออกเนาะแล้วเจ้าเห็ดเอาเองด้วยให้มันแน่นเอื่อยเด้อโดยเพราะว่าฆ่าไม้เขาฆ้าไม้เขาเอาหูอยู่ออหูเอื่อยเห็ดอยู่เอื่อยที่เห็ดยูดอกันนี่ยค่ะนี่ก็แบบนี้แหละแต่ละมือเนาะเพิ่นกระทำอย่งว่าเอื่อยเพิ่นมาเมื่อเช้านี่ว่าไฟมาหาในว่านนี่ถามแอะพิ่นถามก็าบอกให้เพิ่นฟังเลยดิบอกแล้วโดยโอ้ว่ะพวกน้องแล้วบิวชิโนว่ะน้องตะวันว่ะ อย่าลืมซื้อน้องเนี่ยผมว่าอะไรมันหนาน้อยใจได้อดเอานั่นแหละคิดคิดชะก้อนแล้วก็ว่าเสือกระบายย้อนเสื่อซ้ำเสื่อยังลืมซื้อน้องนี่โอ้ยหมอไม่ลืมแล้วคิดไว้อยู่เด้อหาได้หน่อยใจได้หน่อยยันหน่อยอยู่ตลอดอยู่คือว่าเพิ่นนี่กะเอ่ยเพิ่มหนอคือว่าเพิ่นนี่เอ้ยย่านี่กะคิดเฮ็ดคิดอยู่ตลอดคิดไว้ในใจให้แล้วโอ้ผ้มีปากคุณทำบุญโดยโดยบุญบุญคุณคนดอกชาถุนวะคุณคนมันลืมโดยโดย เดี๋ยวเนี้ยได้ใช้เป็นเรื่อยล่อง่องเรื่อเรือเกาะเป็นพี่น้องเลยแต่บ้านเบาแต่บ้านจะเอื้อเรื่อยเงาะนี่เนาะเราไม่รู้เห็ดเป็นอยู่บ่กนี่เนาะตายหรืว่าตัวอ๋อเลยมันมันมุมมีไมมตัวที่ว่าเอ้เนาะเขาเดี๋ยวอันนี้เป็นไม่ดิบได้เป็นเรื่อเรือไม่ตายแล้วโอ้เรือหันองงิอเบากาศเลื่อยหันไม่ดิบเอื้อเบอเท่าไหรเนาะผมเคยเอาจกเชือไม่ดิบหัน บนเรือจังถื่อนี่ไม่เอาตัวนี้เลยพี่น้องเอ๋ยเนาะมีเตเรือไม่ตายไปแล้วขนาดนั้นัดนะไม่ดีคนนี้ไม่ไม่ร่มไม่ยังลงแน่นเนาะโดยอันนี้เป็นมันบ่ได้เดี๋ยวจะลองเลยไม่เพิ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเอาเลยเนาะเอลยตัวนี้เนาะโดยไม่ดิบปัดมันอันนี้ไม่อย่างว่าเอ้ยไม่กิเลสเลยนี่เลยเนี่ยบ๊อบบอเมนเออแมนกิเล็กป่าเนาะกิเลสไม่โดยโอเคมันยังใหม่อยู่เลยอัน้นมันเออแมันไม่ต้องใส่สามมือกดเนาะว่าพียง ไปบนไก่หรือเปล่ายัง,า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 งหาเนาะหาใช้เด็กข้อกันว่าต้องยาดีไอกับนั่งอื่นนี่มันต้องจับจับจับไม่ไก่มันต้องได้อ่าใส้สองมือกดลงคันคันวามือเดียวแ้วมันสีแรนไปแรนมาเนี่ยนี่แหละพี่น้องเนะาะไม่ต้องกดใส้แห้งดึงอย่างเดียว ตกเปได้อันนั้นลมเลยได้หันเออมันใหม่เดือบพี่น้องเยเนาะเลื่อยอันนั้นได้เลื่อยใหม่เด้เอาผ้ามาทีเนาะก็ได้อ่าวันนี้หเอื้ยเพิ่นเอามีตู้มาพันเอาวันนี้วันนึงมากกว่าันไม่น้อยเนาะหรือจะเอาอะไรมันเดือดไหลอืมแต่สิประบ้านนี่แหละเนาะคือไม่ไงเดี๋ยวมีไม่ไม่ไม่แถวนี้เอื้ยเอาไปเฮ็ดเสาเสาตูบเสาเพิงจะได้ได้หนี่เอื้ยโดย เพป็นบัววายอย่งตีไใหม่เสมอเนาะบัวเป็นบัววายอย่งดอกแบบนั้นชำนันหันขันลื่นั่นแหละเพิ่นเบ้าไปก็ออกมาอีกต่อออกมาอีกนะเอ้ยเหี้มันก่อนไหวเครื่องไหวของเจ้าน่ะอืมไม่กับบัวค่อยมี่น่าเลยเนาะดอกบัวมี่จ่ายนี่หันเเต่นี้มันมีแต่ไม่แบบนี้ที่น่าเลยมันกาไม่ตายแล้วอยู่พุ่นหันเอาหันไปเห็ดประโยชน์อยัางบัได้ต้องแบบนี้ไม่เกิน มันมีแต่ไม้น้อยแต่ละมือฉีกมันไม้ต้นเลยน้อยเลยน้อยมันเห็ดยังจะพอไยดย้นนเนาะมีแต่หักฮักฮักไปดังไปเด้เลยเนาะโดย <laughs> <c oughs> มันหมูมีพอสีว่าไม้สีว่าจะเป็นเสาสูบเสาเพิงพี่น้องเลยป่าอยู่เบื้องน่องท่งพลิเไปเคยไปเอาบ่ ป่าอยู่เบื้องนะภาค็ทังบอ่อบ่อเคยนะบอ่อเคยและพอใจไฟใจมันเดย์อ,อยู่บนใยบนมันแถวไผ่แถวมันนี่มาไปเอาน้ำกันก็ได้บอ่บอบ่อเคยวันนี้ทางเจ้าไปเอานอี่เจ้าไก่บอกโดยไก่และอยู่พุ่นและพุ่นเบื้องปุกย่างไปประมาณจกกิโลประมาณซองปลายหรือชามประมาณนี้แหละย่างไปตัดไหมไหโดยซองซองกับชาม่แหละประมาณนี้แหละไก่เล็กปุกกิโลสามกิโลพ่นว่าโดย เออมื่อละช่องลอกไปแต่เช้าเมื่อละชองเตี๋ยวหล่อนี่คือว่าเมื่อหนึ่งนี่้ได้ชองลอกโดยคือว่าต้องไปแต่เช้าต้องไปแต่เช้าตื่นแล้วก็หนึ่งเข้านึ่งน้ำไม่ลายว่ทางนั้นนะพอได้ยูเนาะก็บรายปันได้มันซีเมดแล้วน้ำบะหมีนผู้เดียวเอื่อยมันมีลายคลูลายคนอยู่โดยแต่มีคนอื่นจะหาคือกันเอ้ยโดยหาคือกันเนว่ามีแต่เอื่อยนี่บ่มีลายคนอันดีอันเบื้องนั่นก็ช่องคนเห็ดสามคน โดยไม่เกินหน้าที่นี่กนใกล้เทนะ่านั้ลยเนาะพอเป็นายคือเบื้องนอง้องโซ่หัืนไม่ใกล้ได้เลยเลยเอาสบายไม่อยู่ใ,ลใ,ใกล้ไเลไกใหญ่เอ้ยม,มาแลงตามไหมนะอันนี้ก็ได้โดยเจ้าเห็ดด้า,ดามจะไมมก็ได้โดยเพราะว่าขายเพชรทายข,าข้าวกาดิเฮ็ดพอใช้ตัวข้าวซื้อไมีแต่ข้าจะได้ดีนะฮะมาหาด้ามจะไหมสี่แล้วชีวิตแต่ละมื้อฮะชีวิต ตัวให้เพิ่นขันยำน้ำหมอกเลยขันยำน้ำใหม้กับไข่น้ำไม้น้ำไม้นี่ฮะใช้เลยๆก็ะยุพุ่นคือกั้นแถวพุ่นคือกั้นมี่รายเหมือนปอรลายน้ำไม้ลายแน่ห่อนยำน้ำไม่เดี๋ยมาินมามาดิเห็ดปวกกระมีได้โอ้เห็ดลายบด้วยโอ้เห็ดแล่ถ่านเห็ดก็ได้เคยหาเห็ดไปขายบ้างโดยไปหาเห็ดห่านน้ำไม้เดี๋วกันยานั่งและผักขยงครบ ดยเอ้ยเอ้ยทำมีโทรศัพท์บ่อบ่อเนาะเบื่อบริชโทรศัพท์บ่ออยากใช่แค่แรกแต่เอ้ยบ่ามีอยากใช้ยูคือผลมีอยากได้เด้อวะเดี๋ยวนี้เอ้ยบ่ามีโทรศัพท์อย่างบ่อบริมีอ๋อนู่นคนกับยูมู่นี้เนาะอันนี้ก็เป็นบ่อนไว้เป็นเพื่อนครัวเปิ้ลตัวนี้เราเลยมู่หน่ามู่นายกินมิจฉะตะเกาะฮัดดัตไม้มาเกาะตัวนี้ออกอีกครับว่านะเนาะ มาเห็ดหลังคาต่อออกทางขางนี้นอนจากช่องเสาแต่สีใบเครื่องง่ายคือป่านนี้ยังมูมีเวลาเห็ดบ่ยังเนาะอันนั้นิคว่าบบชิลเลอร์ชุมการเห็ดอันนี้ะกอนเป็นยังเนาะเห็ดอเนะกอนเห็ดบนดูะกอนดยู่อเนตกนี่เจ้าไปหาไม่หาพื้นมันก็จังสบายใจเพราะว่ามันมีแนวขังเนี่ยบังแล้วก็ปิดแน่นมีแนวปิดอย่างเนียนนะเข้าไปโดนไปนั่นนั่งขาไปได้อันนี้คิดพ่อแต่ แกจะไปหาเพื่นหาไหมอย่างนั้นก็คิดห่วงแต่ในทางถูกเข่าอย่าีแล้วนกพานี่นะนั่นแหละคันเมื่ออื่นนี่ไม่เห็นอย่างกัดเห็ดอันนี้เนาะหาหมูมาเห็ดซอยที่เบาโดยอ่หมูมาซอยอยู่ดอกว่างกับคุดเห็ดเสาต่อออกมาอีกโอเคฉันนอกกระชับก่อนเด้ออเ้ยโดยโดยโดยขอบคุณใจใลายๆเนาะจุกหูจุกคนเอิดอยู่ดีใจชุดๆในชีวิต ได้ทุกจริงทุกอย่างนี่ที่ว่าครบทุกอย่างหมเนาะอย่างใดก็ได้ฝุ่ขานี่ก็ได้โอ้ดีใจเด้งัาดีใจชุดๆมีครบหมดแพงแพงหมดอันนี้ฮนแม่น้องแพงหมดมีดใวงดวงละแสนล่ะหั่นไฮลวบ่เลื่อยอีกแม่เลื่อยอีกจ้าถูกที่ว่าครบแล้วบัตรเขาน้ำจำปาเรองการกินมีดอาอุปกรณ์เครื่องทำวะหากินเพิ่นเครื่องตัดไม้เพิ่นมีครบเนาะ ข๋าสานเพิ่นกาซาบุญบ้หน้ากามาไห่าสั้นับปลากระปองเบาเตียงแล้วก exactly ็ไข่โซ่ไข่โด่แ้ไข่มาเพิ่มว่ามนี้โดยก็ปลากระปองนเน่ปลากระปองค่ะเดนี่ปลากองเพิ่มโดยละกนี่ขนอให้ผูกน่องำสกินเออมาีเนาะคือว่าเออโบหิวลายเมื่อเติบหลโบฮิวและช่วงนี้กนอนพักรอนก็ได้หลังชงการจนค่อยๆหนฮข้ ดีใจด้เอื้อกะสิ้นกััยังพันบอบอิ้นย่งย่างคุณอยู่เทงคุณตากไว้ในบางคุจกแล้บอบกู้กู้ใช้มนึงฮันไว้มาแรงครบบ่ได้แมวไข่นองมาหามนกันย่างันย่างย่งย่างสามันน็มาเพิ่มอีกสอแพงเป็น4แพงประหยัดกินเนาะใ้ได้ประหยัดกินมันก็คือสิบวันาวง่ายดอกเนาะยูบอเชียง่ายดอกขันว่าไข่กับบมีเนาะก็ยังไปซื้อทือสามน่วยทือัสอน่วยกัยังมาแจวเฮน้พวกน้องมาตอนนั้นเลยปนไข่เจล แต่มันน้อยแต่มันซื้อมาคนไข่แจวข่รดูบ่นเนี้ยมันต้องปนมันต้องแจวแล้ววันนี้ถอดแบบไรเอาตามสบายใจเลยเนาะโอเคนอกจากบ่สีเวลาเนาะแต่เสียตัวกับบอนมันจะเฟิ่องฟ้าบางคนก็คือว่าคืบมาแล้วไม่น้องคืบขึ้นจกเนาะอยู่ใจพยุจะเข่าเด้อวันนี้เนาะไป เข้าวกระชิ่คอตัวกับกปอนวันนี้โอ้ยขโมกขับใจหลายๆนาะเออจะผู้จะคนเพิ่นก็ได้เออให้ดีแห้งซาถุเยาเออโอเคเนาะพี่น้องเนาะวัดตะวันสี่ขออนุญากจิบจีบขอลาพีแล้วน้องไปก่อนเด้อวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะขอให้ทุกท่านที่กลับมาชมคลิปวัดตะวันเนาะอ่าทั้ง FC เก่าหรือว่า FC ใหม่พี่น้องเอ้ยทั้งผู้ใหญ่ใจดีและทุท่านผู้ชมทุกทุกท่านเนาะที่กลับมาติดตามรับชมคลิปวัดตะวันก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อจิบเงินให้ได้เงินจิบข้าวทองให้ได้ทองเนาะ โดยชมความมุ่งมั่นฝ่าถนาทุกอย่างทุกประการพี่น้องเอ๋ยขอกล่าวคำว่า,าสวัสดีและสบายดีเดอ้อพี่น้องเมื่อจะถููกดเนาะอ่าจะปิดคลิปปิดกล้องด้วยภาพบรรยากาศด้วยวิวข้างๆรอบเอื่อนเอื่อยพุทธาพเพลินเละพี่น้องเอ๋ยเนะาะอธิบดประมาณนี้โอเคพี่น้องขอาลาไปก่อนสบายดี่าเวียงสบายดียดโดย